สวัสดีครับน้าเดฟสวัสดีครับผม วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องการชำหน่อเจ้าลูกชุบนะครับผมสำหรับหน่อเด็ดสดนะครับผมว่ามีวิธีการชำยังไงรดน้ำยังไงดูแลยังไงจนกระทั่งรากออก และจะเริ่มนำออกโดนแดดจัดๆหรือว่าแดดที่มากขึ้นได้ในตอนไหนนะครับ เดี๋ยวตอนแรกเรามาดูวิธีการลงปลูกกันก่อนนะครับผม เจ้าตัวนี้นะครับก็จะเป็นหน่อเด็ดสดนี่ครับไม่มีรากเลย เป็นหน่อตัดสดนี่ครับผมเป็นอย่างนี้ นี่ครับผมมาดูวิธีการปลูกกันนะครับ ส่วนใบนี้เราก็เก็บไว้ไปชำก็ได้นะครับผมอ่าเรามาดูวิธีการปักชำนะครับผม เริ่มแรกเราก็เอากระถางครับ กระถางทั่วไปนี่แหละครับผมใส่ดินปุ๊บ ผมจะใส่สตาร์เกิลจีนิดนึงนะครับ กันเพลี้ยกันอะไร ส่วนปุ๋ยก็ใช้เป็นออสโมโคสทั่วไปครับ สูตรเสมอ ใส่ไปสัก สามสี่ เม็ดก็พอครับ แล้วก็ โรยดินอย่างนี้ปุ๊บ นี่ครับ แล้วเราก็พอหน้าหน้าดินประมาณนี้ปุ๊บเราก็เจาะรูนิดนึงครับ แล้วก็นำหน่อ ที่เราต้องการจะชำเนี่ย วางลงไปเลย นี่ครับผมประมาณนี้ วางกลางๆเลยก็ได้จะได้ดูสวยงาม ปั๊บ นี่ครับผมเสร็จแล้วครับการวางชำและส่วนวิธีการรดน้ำสำหรับไม้ชำใหม่นะครับผม ก็ประมาณนี้ครับไม่ยากครับตัวนี้ผมก็ใช้ช็อคฟอกกี้ทั่วไป นี่ครับ ฉีดน้ำลงไปเลย นี่ครับ แค่นี้พอนิดเดียวครับ พอชื้นๆนะครับผมส่วนการจัดวางก็นำจัดวางไว้ในที่ร่มแดดลำไรนะครับผมจนกว่าจะมีรากออกมาวิธีการเช็ครากนะครับผมว่ารากมาหรือยังก็อันนี้เรามาลองดูกันนะครับผมนี่ครับพอเลี้ยงไปสักทำอย่างนี้ไปเรื่อยครับจัดวางไว้ในที่ร่มแล้วก็พรมน้ำไปเรื่อยๆสักวันเว้นวันก็ได้ครับแต่ถ้าเกิดว่าช่วงไหนฝนตกหนักก็อาจจะสัก สองสาม วันครั้งหนึ่งก็พอครับ สมมติว่าเราทำอย่างนี้วนไปเรื่อยสักประมาณอาทิตย์หนึ่งพรมน้ำไปเรื่อยๆจัดวางไว้ในที่ร่มลำไรสักอาทิตย์หนึ่งปุ๊บเราก็มาเช็คก็ได้ครับ เราก็ลองดึงดูครับดึงเบาๆนะครับผมไม่ไม่ไม่ต้องดึงแรงมาก นะครับว่ามันเริ่มตึงมือหรือยังถ้ามันเริ่มตึงมือเนี่ยแสดงว่ารากเริ่มเดินแล้ว นะครับผมเราก็ทำอันนี้แบบนี้ต่อไปสักประมาณอาทิตย์หนึ่งก็ได้ครับค่อยเพิ่มปริมาณแสงแดดอาจจะไปวางไว้ตรงแดดสัก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ใต้สแลน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมหรือว่าไว้ตรงระเบียงบ้านที่แดดอาจจะช่วงเช้าสาดถึงสัก สองถึงสาม ชั่วโมงนี้ก็โอเคครับผมนี่เราจะมาดูตัวอย่างนะครับสำหรับรากที่ออกมาจะเป็นยังไง นี่ครับ รากออกมาจะเป็นประมาณนี้ครับผม นี่ครับ อันนี้ก็คือหน่อเด็ดชำสดนะครับชุดก่อนๆหน้านี้ นี่ครับ พอถึงรากออกประมาณนี้แล้ว ผมก็จะ เลี้ยงในที่ร่มก่อนนะครับผมอีกต่อไปอีกสักประมาณอาทิตย์หนึ่งครับผมแล้วค่อยเพิ่มปริมาณแสงแดดตามที่แจ้งไว้ก่อนหน้านี้นะครับผมยังไงก็จะประมาณนี้ครับวิธีการดูแลไม้เบื้องต้น ยังไงสรุปอีกทีนึงนะครับผมก็คือว่าปักชำปุ๊บจัดวางไว้ในที่ร่มพรมน้ำบางๆตามต้นคลิปนะครับผม แล้วก็เลี้ยงไปเรื่อยๆลองเช็คดูด้วยวิธีการดึงแต่อย่าดึงบ่อยนะครับผมสักประมาณอาทิตย์หนึ่งลองดึงดูสักครั้งหนึ่งก็ได้ ถ้าเกิดมันเริ่มตึงๆมือปุ๊บอ่ะแสดงว่ารากเริ่มมาแล้ว แล้วเราก็เลี้ยงไปสักประมาณสักอาทิตย์หนึ่งก็ได้ครับแล้วค่อยเริ่มเอาออกแดด ย้ำนะครับผมว่าพรมน้ำแค่พอชื้นๆเพื่อให้ความชื้นไป พาให้รากออกมาหาดินครับผมเพื่อจะได้อาหาร โอเคครับสำหรับวันนี้เรียบร้อยขอบคุณมากครับ